หลังสีซ้อนหนอนเฮา
อืมแม่ข้อขึ้นแล้ววัน
เย่อุ้งอิงไปใส่เนาะมามาต่างคือ
สีแดงเป๊ดเลย
ลูกบางยังพี่ตัวนี้
ฮะ
ลูกบางยัง
เคเอฟ เคเอฟ
อาร์ตแมงตัวใหญ่ที่หายตัวนี้
บ่แม่นติดติดรอบสองนี่มั้ง
ครับ
เพราะว่ามันมันห่างแค่
ตั้งกิโล
ข่อยก็เลี้ยนนาก็ออกคนละข่อย
สุดขาดสุดขาด
ที่หูข่อย
คืออยู่วะตั้งชื่อพี่ผมไว้บ่ตัวใหญ่แห้งแห้ง
อย่าไปพิงมันถู
อิหยังนะอิหยังมากำปั้น
แค่นี้เต่าได้สิไม่ยกแค่ ผู้หนึ่งสูงผู้หนึ่งต่ำ
อืม
มันออกนะ
ไหล
อันเดี๋ยวเซตออกค่ะมันน่ะ
อืม
น้ำก็ดับอยู่ไหน
ออกออกเบิดว่าพี่
เข้ามา
ว่าเนี้ย
โอ้ยมันตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวยาวอีกแบบ
คือกาดคือกาดเลยหมอ
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ครับบ่โดน เดี๋ยวมันก็แข็งเอง
เดี๋ยวก็ฟื้น
นี่
ยังไงครับ
โจ๊กเข้าไปนี่ขาคนอยู่ทานนี่พ่อคนนอนอยู่ทั้งจุด โอ้ยว่ะ
บ่แกะเล็บบ่
โอ้โหต้องแก่ครับ
เล็บเขาสวยเลย เดี๋ยวเหี่ยงก่อน
เขาหัวเราไม่กินลูก
หามึง
นี่นั่นเด็ก
โอ้ยใจดีครับ
มาข้าวเดียว
ช่วงนี้งัวขวดลูกข้างนั้นเลยครับ เจ้างัวควายลงเข้า
ไอ้แน่แค่เสียออก
ฉีดยาให้ก่อน
เดี๋ยวฉีดยาก่อน
เห็นแล้วก็ไม่แห้ง